เอาละครับผมสวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming ครับผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง Doom สองพันสิบหก ใน part ที่สองแล้วนะครับผม ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาครับผมลุยกันเลยครับ Know your enemy ครับผม
Hello, I am Vega, the sentient intelligence assigned to Mars. After running diagnostics on the Praetor suit, it appears that I can activate optional challenges that, when completed, will assist in upgrading your arsenal at an accelerated pace. I have added a tracking component to your dossier.
ก็แนะนำนะอะไรกันว่ากันไป ไป
Main power offline. All entrances non-op.
ผมไปเปิด ออนไลน์ครับตอนนี้แต่จริงๆแล้วนี่ผมไปเล่นแล้วนะ ตอนนั้นเมื่อวานเล่นตอนฝนตกพอดีแต่ว่าปรากฏว่าไม่เอิมโนยนะต้องขอไปต้องขอ reset ใหม่อีกครั้งนะครับผม เพื่อให้ดูกันว่าผมเล่นยังไงนะ
Main power offline. All entrances non-operational.
เปิดตรงนี้ โอเค มาเปิดตรงนี้อีกทีนึง
Main power online.
I believe in honesty, especially now, in what will be your final moments in this world.
จริงตรงนี้จะมีประตูลับนะฮะ
Sacrifices.
ผมเก็บไปแล้วครับตรงนี้ โอเค
The demons.
ผมจะไม่สรุปเนื้อเรื่องมากนะ เพราะเนื้อเรื่องนี้เขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ผมว่าเล่นเกมเก่าครับผม โอเค ลุย
You will have a seat alongside.
เปิด
Especially now.
นี่นะนี่
My sisters and brothers be
โอ้เสียงน่าน่ารำคาญมากเลยนะ
first.
อืม
The justice I They create for us. Starting.
เรียบร้อย ไป นี่ ลงมาก็ดีแล้ว ลงมาก็ดีแล้วนี่ ตอนนี้จะมี secret ลับอยู่นะตรงนี้ เดี๋ยวต้องจัดดีๆก่อน อุ้ยอุ้ยผิดผิดผิด
I believe in honesty, especially now, in what will be your final moments in this world.
โอเค นี่ ตรงนี้จะมีคันโยกลับอยู่ครับนี่
All the killings, the human sacrifices, the hell portal, the demons. It's all true.
โอเค
My sisters and brothers, be thankful. You will be first.
อืด
You will have a seat alongside them just as I
ตกฉุมไม่เป็นไรเลยครับ ดูม เรา นี่จะเป็นทางลับนะตรงนี้ นี่แหละ เรียบร้อย เก็บเกาะครบแล้วครับผม ไป เป็นประตูลับธรรมดาครับผมตรงนี้ ลุยเลย ลุยต่อ
In what will become the new world that they create for us. Starting now.
นี่ระเบิดซะ โอเค
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
ยิง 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 อุ้ยอุ้ยโอ้โห มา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 อุ้ย โอเค ดีมาก อุ้ยอุ้ย นี่นะ โอเค ผมมาทำก่อนหน้านี้แล้วไง ผมได้ปืนแล้ว
Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged.
จากจริงตรงนี้ต้องมีเลื่อยนะ แต่ว่าผมได้เก็บไปแล้วนะครับผม
Here at the U S C, we take pride in nurturing a growing workforce, and each year we harvest only the best of the best.
ตรงนี้มี เลื่อยครับเก็บ เลื่อยจากตรงนี้นะ นี่ครับได้เลื่อยมาแล้ว
Are you ready to move up? To take on new challenges? To become more than you ever dreamed you could be? Talk to Supervisor to see if you meet the requirements for this year's Soul Harvest.
ไป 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 คือ เสียบเนี่ยชอบท่านี้มาก ไป เมื่อกี้ผมเล่นไปรอบนึงแล้วนะ แต่เมื่อวานฝนมาตกไงครับ ก็เลยมาอัดวันนี้แทนดีกว่า โอเค ต้องหาก้านเหลืองใช่ไหม ไปก่อนไปก่อน โอเค ขอสุนหน่อยจ้า เน่ โอเค เปิดนี่ก่อนครับ แหมสะกิดเหรอสะกิดเหรอ
Demonic presence at unsafe levels.
นี่คืบเลย
Lockdown in effect.
เร็ว โอเค เสียงน่ารำคาญมากเลยอะตัวเนี้ย
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
นี่ ลุย ไป ตายจะขาต่อยชอบมากเลยตรงนี้ นี่ ขอสุนหน่อย นี่ ไม่ต้องลังเล ต้องลังเล คือ แต่จะขาต่อยนี่ชอบมาก อืม นี่แน่เรียบร้อย ผู้หญิงไปไหนวะเนี่ย ต่อย หัวแตกเลย ตืบ ยังไม่หมดยังไม่หมด ดีมากคือ โอเคหมดครับผม
Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged.
ไปไปตัวนี้เลยครับ โอเคลองตรงนี้ เล่นแบบเร็วๆแล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นแล้วนะด่านนี้ โอเค อ่ะผมหยิบมอดไปแล้วครับ <laughs> ตรงนี้ โอเค เล่นใหม่ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน การเหลือง ระเบิดซะ ดึง ยิง จ้าเอ แล้วก็ลงไปครับผมตรงนี้ แล้วก็กลับไปใหม่ครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ครับผม
Access granted.
แล้วก็จะมาเปิดเปิดประตูนี้ได้นะ นี่ไง ตรงนี้จะเป็น secret ลับอีกที่หนึ่งนะก็คือตรงนี้ครับผมเอตรงนี้ผมเก็บไปแล้วผมเก็บไปแล้วให้ดูอีกครั้งนะ นี่คือประตูลับครับผมตรงนี้ อุ้ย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  ไป เรียบร้อย นี่ตรงนี้มี ship token นะผมเก็บไปแล้วนะตรงนี้ โอเคเรียบร้อย เราขึ้นมาตรงนี้แล้วก็จะมี secret ลับตรงนึงก็คือผมได้ plasma rifle จากตรงนี้ครับผมนี่ไง นี่ครับผม นี่ครับผมได้มาแล้วครับ plasma rifle นะ แล้วก็ออกทางนี้เลยครับ โอเค กลับไปที่เก่าได้เลย ไปออกทางนี้ครับ
Access granted.
Welcome to the U A C's Mars installation,
ตอนนี้ก็ได้ ปืนครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ได้ปืน กลนะครับผมเก็บไปแล้ว
located in the vast Hellas Plain Impact Basin.
ครับ
This high-tech mining and research facility is pushing the boundaries of the imagination each and every day. As a valued employee, your loyalty is more than just a commitment to the U A C.
เสียเวลา ไป
It's a commitment to the future.
เรื่องนี้ต้องไม่ต้องเดานะคนก็รู้กันอยู่แล้วผมเล่น เออเกมเก่าอยู่แล้วตอนนี้ เกมนี้ออกมาสี่ปีแล้ว ล่าสุดคือ Eternal ไงครับ เป็นอีแฟกที่ชอบที่สุดแล้ว อุ้ย มาเลยเบอร์เซิร์ก ฉีกชิ้นชิ้นฉีกชิ้นชิ้น แบบนี้ ฉีกชิ้นชิ้นนี่ชอบมากชอบมากอันนี้ นี่นะ ต่อยกระจายอ่ะ นี่ต่อยกระจายมัน ฉีกชิ้นชิ้นฉีกชิ้นชิ้น นี่อะทืบเลย คุณไม่ทันสุดท้ายไม่ทันว่ะ โอเค มา ลุยอย่างนี้ก็ได้ ไปไหนจ๊ะ ล่วง อืมอุ้ยโดนนะเนี่ย โอเคล่วง โอเคล่วง <laughs> ลงมาสวยงามมาก ยังยังมียังมีอยู่นะ นี่เสียงเพลงแสดงว่ายังอยู่อะเนี่ย นี่ไหนวิ่งเข้ามาโดนชนอย่างนี้ โอเคเงียบไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ยังมี secret ลับตรงนี้อยู่นะ ซึ่งผมเก็บไปแล้วนะฮะ ก็คือตรงนี้ครับผม นี่ตรงนี้ ถ้าใครเล่นก็คงรู้ว่ามีตุ๊กตาซ่อนตรงนี้นะ แต่ผมเก็บไปแล้วนะครับผม ก็เข้าทางนี้ได้เลยครับ จะเป็นทางลัดนะ ไม่ต้องขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับ ลงไปนี่เรียบร้อยครับ ระบบซะ เคลื่อนสัญเคลื่อนที่ดาวเทียมครับผม ตรงนี้
I'm blocking your access to the facility scanner. Come to the Vega terminal and I'll give you what you need.
โอเคเรียบร้อยแล้ว ไป ไปกันเลยครับแม่ ไป จ้าเอจ้าเอ ไป อืม ปีนได้เลยครับตรงนี้มา แล้วก็ไปทางนี้มั้ง โยนลงไป เรียบร้อย นี่แหละ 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 อ่ะตรงนี้ปืนกลนะ อ๋อลืมเปิดประตูอ่ะ ตรงนี้ อ่า เรียบร้อย นี่นะ ไต่รัดขาต่อย นี่แหละระเบิดดีกว่าครับ ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็มีชิปโทเก้นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ผมเก็บไปแล้วครับ โอเค ไป แต่ตัวเกาะน่ารำคาญมากเลย ยิงมันก่อนแล้วกัน ระเบิดซะเรียบร้อย ไป อ๋อ ตรงนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ตรงนี้จะมี secret อยู่ตรงนึงนะครับ ก็คือ เอ่อ ตรงนี้ มันจะเป็นตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ครับผม ซึ่งผมเก็บไปแล้วครับผม <laughs> ตุ๊กตา มันเป็นตุ๊กตานะ ถ้าใครเล่นเคยเล่นนี่คงทราบดีนะ ที่จริงตรงนี้ต้องมี Argent Cell โผล่นะครับผม
It's pure Argent energy you've just taken into your system. It seems to agree with you.
ผมได้ Argent Cell แล้วไง
I will unlock the remaining Argent cells within the facility for you. Vega, give him what he wants.
จริงตรงนี้ต้องได้ต้องมี Argent Cell โผล่มาให้เราเก็บนะครับผม แต่ผมเก็บไปแล้วนะ
U A C
อันนี้ก็เลยสรุปย่อเลยครับ
eighty-one percent
รวบรัดตัดตอนเลย
is on lockdown. Demonic presence through the Mars installation is critical. According to the records, Doctor Hayden, Invasion originated in the Lazarus facility. It seems that a hell wave was activated, transforming sixty-four percent of all U A C employees into the creatures you see roaming throughout the facility. The rest were killed by the demons released from their holding cells by Olivia Pierce.
I feel I should apologize for what's happened here. Some of my employees took things too far.
อืม
Olivia was the cause of all this,
อ๋อนี่ตัวการเหรอ
and I believe you will have to deal with her in time.
อื ม
You may not agree with our research, but know this. We exploited hell and its resources because it was in mankind's best interest to do so. What you now see in this facility is the cost of progress.
อุ้ย ลั่นลั่นลั่น
But none of that matters now.
There is an emergency in the foundry. The regulators have been destroyed and the core temperatures are now destabilizing.
โอเคต้องรีบไปครับ
They've overrun the adjacent facility. If the venting turbines aren't re-engaged, neither of us will survive the meltdown.
โอเครับทราบครับ ไป ทีตรงนี้จะมี Argent Cell ให้เราเก็บนะแต่เราเก็บไปแล้วนะผมเก็บไปแล้วนะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยครับ แล้วก็กดตรงนี้ จบ chapter ครับผม ผมเก็บไปแล้วนะครับผม เอาละผม MUI Ozone Gaming ก็ต้องขอ save ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผมกับ MUI Ozone Gaming ใน part ต่อไปครับผม bye ครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม